เรื่องดีๆRecap
สำหรับเรื่องราวนี้นะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะในการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับปลาค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของทีมชุดปฏิบัติการกู้ภัยใต้น้ำนะคะที่เรียกว่าลงไปสำรวจแล้วก็ติดตามผลการปล่อยซั้งปลาที่ชาวบ้านแล้วก็น้องๆในโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมค่ะร่วมกันทำแล้วก็ปล่อยตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมแล้วก็วันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกว่าระยะเวลาร่วมๆเกือบ 2 เดือนค่ะคุณผู้ชมพอลงไปติดตามผลเนี่ยปรากฏว่าฝูงปลาเข้ามาอาศัยแล้วก็หลบภัยบริเวณซั้งปลาเป็นจำนวนมากเลยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือภาพการลงพื้นที่ติดตามผลค่ะซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะเรียกว่าเป็นการดำเนินงานภายใต้โครงการที่ชื่อว่าสร้างบ้านให้ปลาสร้างอาชีพให้คนค่ะที่โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมนะคะซึ่งจากที่คุณผู้ชมเห็นค่ะซั้งหรือว่าบ้านปลาเนี่ยก็คือทำมาจากวัสดุธรรมชาติเลยนะคะซึ่งทำมาจากภูมิปัญญาของปราชญ์นั่นก็คือทำมาจากทางมะพร้าวแล้วก็ไม้ไผ่ค่ะเพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนเพิ่มจำนวนแล้วก็เป็นที่หลบภัยให้กับสัตว์น้ำตามธรรมชาติที่เข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่ที่มีการวางซั้งปลาหรือว่าบ้านปลาค่ะซึ่งถือว่าเป็นแนวเขตอนุรักษ์ที่ชุมชนให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมและต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ทาง CPALL เองก็เหมือนเล็งเห็นเนาะคุณผู้ชมว่าในพื้นที่แห่งนี้มีทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยหลากหลายมากๆทั้งนี้ค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพประมงด้วยดังนั้นการสร้างบ้านปลาแบบนี้ค่ะนอกจากจะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับปลาแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมยังเป็นการสร้างอาชีพให้แก่คนในพื้นที่อีกทางหนึ่งด้วยซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นแหล่งที่หลบภัยเป็นแหล่งวางไข่แล้วก็อนุบาลสัตว์น้ำรวมทั้งเป็นการปลูกจิตสำนึกนะคะในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อมุ่งที่จะปกป้องฟื้นฟูระบบนิเวศและก็ความหลากหลายทางชีวภาพรวมทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารและความยั่งยืนของท้องทะเลไทยด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามปณิธานองค์กร Giving and Sharing ของทาง CPALL ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะคุณผู้ชมคะในการอนุรักษ์ท้องทะเลไว้นะคะซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าการลงไปสร้างบ้านปลาให้ในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับปลาเล็กปลาน้อยแล้วนะคะยังเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
เรื่องดีๆRecap
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระบันเทิงครบรสทุกช่องทางของไทยนิวนะคะ